มื้อนี้เฮาสิมาป่นปลาทูเนาะจ้า สาวจอยก็ขั่วบักพริกเนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีหอมแดง ขั่วใส่กระเทียมจ้า อันนี้ปลาทูทอดแล้วเรียบร้อยจ้า ปลาทูตัวใหญ่ๆ เข่ง 60 บาทเนาะจ้า วันนี้จะทำน้ำพริกปลาทูจ้า ลืมกะซ้อนพี่น้อง สิเอามือกวดมันก็ย้านแสบมือเนาะ สาวจอยลืมซ้อน เอาซ้อนก่อน ก็สิตำป่นจ้า ผักชีก็บ่มีจ้ะพี่น้อง บ่ได้ซื้อ ลืมซื้อจ้ะ สาวจอยก็สิแกะปลาทูก่อนเนาะจ้ะ แกะปลาทูตำ จักสิใส่เบิด คือสิหลายปลาทูจ้ะพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ จ้ะ แกะปลาทูแป๊บหนึ่งจ้า แกะปลาทูเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง เอาเหลือไว้ครึ่งโตเนาะจ้ะ ป่นบ่เบิด มันโตใหญ่ แกะใส่ครกเรียบร้อย เราก็จะมาตำเลย เราก็สิมาตำเลยจ้า โอ้ย ตำใส่ใบหอมจ้ะพี่น้อง ตำใส่ต้นหอม อาหารอีสานบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง อยู่บ้านได้สิกินหยัง ตำป่นนี่แหละ กินกับข้าวจ้า เราก็จะใส่น้ำปลาร้าหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าหน่อยหนึ่งจ้ะ นิดเดียว นิดเดียวเองจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ป่นปลาทู ป่นปลาทู แล้วก็ปลาทูหางหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีผักจ้า ผักไปเก็บจากห้างหัว ผักเกษตรจ้ะพี่น้อง กระถิน แล้วก็มีถั่ว มาได้จ้าพี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้า นี่เฮาก็มีต้มจืดนำนะจ้าพี่น้อง มาได้จ้า มากินข้าว ต้มจืดสาวจอยก็ต้มเองเลยนี่ หมูเด้ง ใส่เต้าหู้แล้วก็วุ้นเส้น จ้ะ กินข้าวเช้าตอน 4 โมง 4 โมงเช้าแล้ว ป่น ถั่ว ถั่วปลูกเองจ้ะ กระถินริมรั้ว กระถินริมรั้วเรา ต้มจืด ต้มใส่บาตรมื้อเช้าจ้ะพี่น้อง สาวจ้อยขอตัวกินข้าวก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ตอนนี้เด้อจ้า